แกงไก่ใส่หน่อไม้สด ช่วงนี้หน้าฝนครับ หน่อไม้ออกเยอะ แต่ละหน่ออวบๆขาวๆน่ากิน ราคาก็ไม่แพงครับ นำมาแกงใส่ไก่บ้านพริกแกงใต้รสจัดๆ บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดครับ สวัสดีครับ ทำกับข้าวให้เมียกินวันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำแกงไก่ใส่หน่อไม้สด แกงยังไงสีสันชวนกิน ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมของแกงไก่หน่อไม้สด ก็จะมีเนื้อไก่ครับ วันนี้ผมใช้เป็นเนื้อไก่บ้านครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นไก่เลี้ยงไก่เหนียวก็ได้นะครับ ตามสะดวกเลยครับ หน่อไม้สดต้มสุกเรียบร้อยแล้วครับ โหระพาเลือดไก่ครับ พริกสดซอยครับ ใบมะกรูด มีกะทิครับ วันนี้ใช้เป็นกะทิกล่องนะครับพริกแกงครับ ผมใช้เป็นพริกแกงใต้นะครับ สำหรับพริกแกงนะครับพริกแกงที่ยังไม่ได้ผสมกะปิลงไปก็ให้เพิ่มกะปิลงไปนะครับ น้ำปลาครับ เกลือป่น น้ำตาลปี๊บครับ เรามาเริ่มแกงกันเลยนะครับ เนื้อไก่นี่ครับ จะมีบางคนที่รู้สึกคาวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะแก้คาวด้วยการลวนเนื้อไก่ก่อนนะครับ ให้นำเนื้อไก่ใส่กระทะก่อนครับ เราเติมน้ำเล็กน้อยนะครับ พอที่เราจะลวนได้นะครับ ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไป ประมาณ1ต้นนะครับ ตะไคร้ ใบมะกรูดก็สักใบ2ใบครับ ให้พอมีกลิ่นหอมครับเกลือป่นครับประมาณ1ช้อนชาครับ จะทำให้ไก่เรามีรสชาติดีนะครับ แล้วก็ไก่ไม่เละนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เป็นไก่เนื้อไก่เลี้ยงนะครับ เนื้อจะไม่เละนะครับ ถ้าเรามาลวนก่อนครับ แล้วก็ไม่คาวด้วยครับ สูตรนี้ไม่คาวแน่นอนครับ ลวนไก่ให้สุกก่อนประมาณสัก 50% นะครับ ครับ เราใส่น้ำไปพอขลุกขลิกประมาณนี้ครับ แล้วก็ลวนให้จนน้ำแห้งนะครับ พอเราลวนไก่มาจนน้ำแห้งนะครับ ทีนี้ให้เราใส่พริกแกงครับ พริกแกงพร้อมกับกะปินะครับ สูตรนี้ในเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ รับรองความอร่อยแน่นอนครับ ก็เติมกะทิของเราลงไปหน่อยหนึ่งครับ ถ้าเพื่อนใช้เป็นหางกะทินะครับ ก็ใช้หางกะทิได้เลยนะครับ ถ้าเป็นหัวเป็นหางนะครับ แต่วันนี้ผมใช้กะทิกล่องนะครับ ผมก็จะใช้วิธีเติมกะทิลงไปทีละหน่อยนะครับ เติมหัวกะทิแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ลงไปทีละหน่อยนะครับ อย่าใส่ลงไปเยอะทีเดียว ให้เราผัด ลวนพริกแกงกับไก่เราให้หอมก่อนนะครับ เราถึงจะเติมน้ำนะครับ ตอนนี้นี่ไก่เราเนี่ยไม่คาวแล้วนะครับ เพราะเราลวนจนแห้งแล้วนะครับ พวกเลือดพวกไขในกระดูกนี่สุกหมดแล้วนะครับ เราไม่ต้องใช้น้ำมันพืชมาผัดพริกแกงนะครับ ดีต่อสุขภาพด้วยครับ จะหอมมากครับ ตอนเราลวนเนี่ยครับ เหมือนไก่คั่วพริกนี่ครับ พอเราลวนไก่กับพริกแกงเราจนหอมดีแล้วนะครับ ก็ให้เราเติมน้ำครับ แล้วก็กะทิอีกเล็กน้อยครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ คือเหมือนกับเราทำเป็นหางกะทินะครับ เราจะไม่เน้นให้กะทิแตกมันนะครับ สำหรับน้ำก็ให้พอท่วมไก่นะครับ ประมาณนี้ครับ ให้พอปริ่มๆนะครับ เพราะเรายังมีหัวกะทิจะใส่อีกนะครับ แล้วก็มีหน่อไม้มีเลือดไก่นะครับ ก็รอให้น้ำเดือดครับ พอน้ำแกงเดือดขึ้นมาอีกรอบนะครับ หอมมากเลยครับ ปรุงรสเลยครับ น้ำปลาครับ น้ำตาลปี๊บครับ ใครชอบชูรส ใครชอบผงปรุงรสก็ จัดการได้เลยนะครับ แต่ไม่ใส่ก็อร่อยแล้วนะครับ ไก่บ้านทำอะไรก็อร่อยครับ ให้เราชิมรสให้ได้ตามชอบเลยนะครับ ปรุงรสได้ตามชอบแล้วก็ใส่เลือดไก่ของเราครับ ตามด้วยหน่อไม้ที่เราต้มไว้ครับ ช่วงนี้หน่อไม้เยอะครับ อ่อนน่ากินมากครับ ถ้าน้ำแห้งไปช่วงนี้ก็เติมน้ำได้นะครับ พอทุกอย่างสุกดีแล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้เราเติมหัวกะทิครับ ใช้ไฟแรงเลยนะครับ ก็รอให้เดือดครับ พอเดือดขึ้นมาอีกรอบนะครับ ชิมรสทุกอย่างได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่พริกซอยครับ สดซอยครับ ก็ใบมะกรูดครับ มะกรูดนี่เราใส่ปิดท้ายอย่างเงี้ยมันจะหอมนะครับ ปิดท้ายที่ใบโหระพาครับ ให้ใบโหระพาโดนความร้อนนะครับ มันจะได้ไม่ดำนะครับ ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ แกงไก่หน่อไม้สดครับ หอมไป7บ้าน8บ้านเลยครับ แกงไก่หน่อไม้สดครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หอมน่าทานมากครับ สีสันสวยงามครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ